นะครับประมาณสัก 8-9 โมงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับสำหรับทีมงานโฆษกนะครับ พบกันแน่นอนนะครับสำหรับทีมงานโฆษกนะครับโฆษกสิ่งโฆษกอวยพรนะครับผู้ใดนะครับ อยากสิเห็นนะครับโฆษกเป็นผู้จังใดนะครับ อยากสิร่วมสนุกกับทางเจ้าภาพของเพิ่นนะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับในช่วงประมาณ9 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ครับบางที่อาจจะยังบ่ดียังบ่จริงเนาะครับเนาะโปรดให้โอกาสลูกหลานโปรดอภัยเด้อหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดยังขาดตกบกพร่องเนาะครับเนาะ ลูกนี่คือจังน้องหาดบินเนี่ยละแม่เอ้ยอย่าผักใส่เนาะครับเนาะขอบพระคุณญาติพี่น้องและเจ้าภาพยังติดต่อการรับใส่บ่ได้นี้ ครับขอให้ข้าแคล้วคลาดปราศจากหมู่ภัยนี้เด้อกโมนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมลิขิตแต่ง มัทรสบทแสดงคำว่าบุญบาปนั้นมีแท้ไม่แน่จริงเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตผู้แสวงหาเกิดศรัทธา สาธาวราธรรมพระองค์เจ้า จังบดลบานเขามโนไม่เกิดความเสื่อ ฟังทอใดกระบเบื่อปิติเกิดขึ้นแล้วเป็นดังแก้วอยู่ที่ใจ สติความระลึกได้หันสู่การทำบุญเป็นการหนุนประเภทนี้ซอยประคองกันไว้ เอาปัจจัยไปน้อม บำรุงพุทธศาสตร์เสียงประกาศผู้ข้าไขข้อต่อประเด็น ครับถึงในมณีเนาะเป็นการ เหตุบุญอุทิศส่วนกุศลหา <laughs> พ่อแม่พี่น้อง อีแม่เนาะ เคยไถหน้าดงลงหน้าเราเคยขยันเหยียดสร้างไปกระยองวาดี คิดเห็นเด้ข้าวก่อนจีนน้ำตาลังพังอยู่จังแม่นแสนลั่นโทดเนาะคิดหอดลายถึงให้ห้อง ความอะไรเงาเศร้าหลอนมากเป็นปุ่มงน พ่อแม่เอ้ยผู้ไปเที่ยวไปโดนโดนยังมีหวังได้ตาพ่อเห็นหน้าได้เบิ่งกันสนเท เพียงแต่โมทนาน้อมสาธุการประสานบอกสิบนิ้วยืนใส่เก่า บุญได้แม่นดังกันเจ้าแม่เด้อ ผลญาณิปนโลกัสมิงปฏิท่าหนติปณินังผลบนเฮาสั่งนั่นเป็นตีเบืองภายหลังปัจจุบันอนาคตศาสสิมาภายหน้ารีบมาเด้อพ่อเอ้อแม่เด้อโอกาสดีมาถึงแล้วมาทำบุญหนุนส่งเด้ออานิสงส์ส่วนนี้เป็นของท่านแม่นดังกันนะครับเนาะรับจากนั้นแล้วมาหอด เดิน บ้านเห็นการเห็นงานหรือผู้อยู่ภายในบ้านเนาะอาจได้ยินเสียงดีกับรีบเร่งมา กลับมาทำบุญทำทานในมื้อนี้นะครับเนาะ การทำบุญนี้ บ่มีไผปั่นแจกได้แม่เด้อ เฮาทำเองเฮาก็ได้ มันบ่ไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บอดกินดอกแม่เด้อคือการกินข้าวนี่ล่ะ <laughs> หลับฉะนั้นแล้วนะครับเนาะหากได้ยินเสียง ข้าพุทธ เสมอใสข้าของน้ำ ข้ามองคำบ่นำบุญ หากพ่อแม่ได้รับรู้ จนเดินสัว ปะลำปาง เป่าเตะกันใบงาม แซ่ข้าวสารกันมาด้วย
ดังดีบ่
มันใบสวยสตางค์ยัง
อืม
ใบ เจ้าแดง
เก๋บอกว่ามาฟังไกลๆดูนะครับ
สี
เก๋ว่าดังดี
บริวัตาบวงปาตนามือน้อมประนมเมีย
ประมาณ 50 เมตรนะครับ
ยอม อาเทีย ทานนันละดา
อืม
พ่อแม่
ดังดีเออ เก๋ว่าดังดีก็ดีละ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังมา ที่ไอ้สวง มาไปเมียชมโยงดำรงความ รักไว้ อย่าไล่นำปัญหาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยังกาย มาอะไรให้นาง วันส่งเธอ อย่ารอ สา ที่กุมภาพันธ์ ความขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม ห้องเดียว เธอเป็นไออุ่นเมื่อยามเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจบางเบา เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย เชื่อ ใครวันที่สี่กุมภาใจจำต้องเจอใจถือดอกไม้มาใส่ เป็นมา เชื่อ มันเป็นสันมันก็เจ้าบอกเจ้ารอให้พอเป็นส่งนะให้ที่พอเป็นส่งนะคนจะมาหัวใจส่งขึ้นแน่นอน ส่งคืน ด้านอ่างนอง จบไปเนาะ เพลงแรก เราก็มาพ้อกัน มาคนละส่วนได้แม่ ผู้หนึ่งมาแต่ทางเหนือผู้หนึ่งมาแต่ทางตะวันตก ผู้หนึ่งมาแต่ทางตะวันออกนะครับเนาะจะมาพ้อกัน ไปหากินพ้อกัน ก็เลยได้ชวนกันมาป้าเฮาไปหาพี่น้องบ้านเฮาทางบ้านไฟหินเตาสัน ไปซอยงาน คุณแม่เนาะว่า ครับไม่ได้เนาะนี่ผู้มาหอมกินหอมท่านกันนะหลายบ้านเฮานะครับเนาะ ดังนี้นะสิต่อไปนี้นะผู้มาหอมกินหอมท่านเนาะ กับนี่แม่คุณแม่ท่องเรียน เหล่าสงคราม
เลี้ยวไอ้สองเรามามุกใดเป็นบ่ได้จะยานนางบ่ไอเหตุได้แค่ปันแต่ที่นั้นคิดว่าบ่มีเอาคอยเป็นเงาอยู่บ้างใจไปแค่บัดไอ้มันบ่มีเขานั้นปันใจพี่ความเจ็บตะดีคือเจ้าบ่ฮักเลย ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งในสติบ่มีแต่แน่นอนสาธุรอนชาติไม่มีจริงที่พระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีใจด้วยป้องกันกับพี่พร้อมเตรียมสติความจองจะนำมา ชาติหน้าเจ้าให้ได้บอก ใจมันรักนักฮักไอ้มาแต่เจ้าในลาที่บ่ลืมได้เลย เอ๋ยจนถึงวันนั้นยึดยันนักเจ้าบ่ได้จะนี่เป็นไปบ่ได้น้ำอ่อนบอกว่ามีหัวใจพี่ยังว่างจะไปขอให้ฮักเอาฟังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่ไม้มา เอามาฟ้อนเป็นหมู่กันนะครับเด้อ แม่ยังเฝ้าเมื่อนี้จากเด้อ มันสิ่งแน่ที่มันทำมีกับอยู่แล้วแนวป่ามันโตไป